เฮ้ย ตาลุงหรือเปล่า เฮ้ย ใครอะ ตาลุง ตาลุงแกก็อยู่นี่ โอ้ โอ้เมื่อเราหมอพึ่งหมอ เอาแล้วลูกใครอะ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะ ก็ทุกคนครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับที่ส่งเข้ามาหรือว่าโทรกันเข้ามานะครับว่าเอ้ยน้องแฟงช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่น้องแฟงเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีลงปอดนี่ดีขึ้นอย่างก็วันนี้ก็ คือเขาเรียกว่าอะไรนะอาการก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือหายดีปกติแล้วนะครับก็ทานยาที่หมอให้เนี่ยครบแล้วนะครับก็ผมเชื่อว่าน่าจะดีขึ้นนะครับพี่ๆนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ร่างกายผมก็ดีขึ้นก็ยังมีอาการพอเวลาไอเนี่ยยังเจ็บปอดอยู่นิดๆหน่อยๆนะ ไม่นิดหน่อยก็ยังเจ็บปอดอยู่แต่ว่าค่อนข้างที่จะโอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทุกคนครับทำไมวันนี้เนี่ยผมจะต้องเดินทางกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหม ก็ เมื่อวานซืนนะครับมันมีใครใครเรียกว่าอะไรนะ ป้ากับลุงอ่ะที่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเขาหาหน่อไม้แล้วเขาบอกว่าเขาไปเจอตาลุงอ่ะ ในป่านะครับเขาไปเจอตาลุงในป่าแล้วก็ตอนเย็นนะเหมือนเขาไปเจอตาลุงเขาเนี่ยไปทำอะไรไม่รู้ในป่านะครับตาลุงเฒ่าเนี่ยที่เขาอยู่ที่นี่นะครับแล้วเขาก็มาบอกกับผมว่า เอ้ยน้อง หรือว่าหลานอะไรเขาเรียกผมบอกมันเขาบอกว่าตาลุงแกไม่อยู่เลยนะฮะ ตาลุงแกไม่อยู่แล้วคืออะไรอ่ะตาลุงแกไม่อยู่แล้วแกก็พูดเหมือนคลุมเครือนะทำให้ผมเนี่ยคิดมากนะครับว่าเฮ้ยตาลุงไม่อยู่แล้วคืออะไรอ่ะพี่พี่ช่วยพูดกับผมแบบให้ผมเข้าใจหน่อยได้ไหมว่าตาลุงไม่อยู่แล้วคืออะไรผมมันก็ตกใจมากๆเลยนะครับว่าตาลุงไม่อยู่แล้ว เขา เขาเสียหรือเปล่าเพราะเขาอายุเยอะแล้ว เขาไม่อยู่แล้วคืออะไรในความหมายเขาเนี่ย วันนี้ผมเองก็เลยแบบไม่อยากถามแล้วถามแล้วหงุดหงิดนะเขาก็ตอบผมแบบคลุมเครือเขาบอกว่าตาลุงไม่อยู่แล้ว ผมก็เลยแบบเออวันนี้ผมก็เลยต้องเดินทางมาที่หาตาลุงที่นี่เลยนะพี่ๆนะต้องเดินทางมาด้วยตัวผมเองเลยนะครับว่าอยากรู้ว่าตาลุงเนี่ยคืออะไรไม่อยู่แล้วนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อเลยนะพี่ไปดูตาลุงกันนะว่ายังอยู่หรือเปล่านะทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้นะผมจะเดินทางไปที่กระต๊อบตาลุงกันเลยนะผมไม่ได้มาตรงเนี้ยคือนานมากเลยนะ นานจริงๆนะพี่ๆนะ แล้วอีกอย่างอะคือผมเข้ามาเนี่ยผมตกใจมากเลยว่าที่เนี่ยคือมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะมันเปลี่ยนไปเยอะมากจากที่มีแค่ต้นพริกนะจากที่มีพวกผลไม้เต็มอะ ตอนนี้ผมเจอใบพลูด้วยลุงเขาน่าจะปลูกใบพลูไว้ด้วยนะ แต่ว่าไอ้คำความหมายของ เขาเรียกว่าผมพูดไม่ถูกอะความหมายของไอ้ป้ากับลุงนะมันคืออะไรตาลุงไม่อยู่แล้ว คือพูดคำพูดได้มันคลุมเครือผมนะ และคือไม่ได้มานานนะพี่พี่ดูดิ คือสภาพที่นี่คืออุดมสมบูรณ์นะแล้วก็ฝนค่อนข้างที่จะตกด้วย นี่ สวยมากๆตาลุงแกปลูกไว้เยอะเลยนะปัจจุบันนะ นี่ แล้วก็พวก ผักต่างๆเนี่ยผมเคยให้ตาลุงเขาเนี่ย ยังอยู่เลยนะ นี่ ตาลุงแกก็ปลูกขึ้น นู่น โอ้โหเต็มไปหมดเลยอะ นี่มะละกอต้นเบ้อเร่อเลยเริ่มโตกันละ เฮ้ย ตาลุงหรือเปล่า เฮ้ย ใครอะ ตาลุง ตาลุงแกก็อยู่นี่ โอ้ โอ้มือเหรอหมอพึ่งหมอ
มา
เอาแล้วลูกใครอ่ะ
อืม
ใครวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้ตาลุงแกเลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ มีเป็ดมีอะไรด้วยนะ ดูเศร้าๆเลยเด้อ อ๋อ เวียด เวียดเนี่ยพูดด้วยพึ่ง
แม่
อืม
พอดู
ว่าตาลุงแกอยู่กับ ไอ้นี่อีกคนหนึ่งเขาคือใครอ่ะอ๋อเป็นยังไงฮะคือเนื้อแต่
แม่
อ๋อเขาบอกว่า ญาติเขามาจาก พม่าด้วยนะ ใช่เหรอ น่าจะใช่เพราะว่าเขาไม่น่าจะออกกล้องเขาน่าจะแอบ ญาติเขามาจากพม่าเขาบอกตาลุงไม่อยู่แล้วคืออะไรเนี่ยตาลุงก็ยังอยู่นะ โอ้ช่วยเคลละหมอคือหมอ
บ้านน้ำมีคนแบบนี้
เย่ดูว่าว่าพะเยกี่ดอก
เออไปยังไง
อืม เดี๋ยวเลิก เขายึดเลิกคลาวกันหรอ
อืม
แต่อุ้มมือบ่จะเทเน เวียกีท่าเลย
อืม อืม
ได้เลยบัดบ่ เลดูเลดูตามมาดอ เลดูตามมาลูกจุกลาดออากิวตาเลยทอดบ่
อืม
เวียกีท่าเลย
ตั้งไว้เยอะตั้งไว้
อืม
แต่บ้านตาตีตาคุ้ม
แต่ลุงแกบอกว่าแกดูหน้าตาผมเหมือนไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะผมก็บอกว่าผม ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย อันนี้ญาติเขา เว้ย อามีอะไรแต่เลย
คือเนี่ยบอก
อืม
มีก็เลยที่
น่าจะเป็น ญาติญาติตาลุงนะที่มาจากนู่นอ๋อคือผมไม่ได้มานานเลยก็คือแบบ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะที่นี่นะ สภาพอากาศแล้วก็ สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับตาลุงแกทำไว้มากมายเลยนะ อืม พี่ๆนะก็คือตาลุงแกเนี่ยก็ยัง สบายดีนะอู้ชูคลิปเหรอหมอ
แม่
ตาลุงแกก็ยังสบายดีนะ ยังสบายดีทุกอย่างแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นญาติญาติเขานะครับแม่เขาดออามูเขามา
阿莫来去你快点。
อ๋อแม่เขาไปดู เล้าเป็ดเล้าไก่หรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนผมเจอแม่เขาอยู่แวบๆหนึ่งครับแม่ของน้องคนนี้นะ ญาติของตาลุงเขานะ ก็ดีขึ้นนะพี่ๆนะคือ ตาลุงก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ยังอยู่นะยังปกติทุกอย่างเลยนะครับ ทำไมเขาแบบ หลอกผมวะ ตาลุงก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมเลยนะพี่ จากที่ผมเนี่ยไม่ได้มาหานานแค่ไหนก็เหมือนเดิมนะตาลุงแกก็ยังแข็งแรง ยังอะไร ดีๆคือรุ่นละสู้เวอุดแท้วินี่เหรอหมอ
แม่
ตะกูตะกุ้ยเสีย
อืม
ตาลุงแกบอกว่าที่ตาลุงแกปลูกปลูกเนี่ยคือมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะ สมุนไพรรักษาโรคต่างๆนานาหลายๆอย่างเลยนะ และคือมันร่มรื่น แล้วอีกอย่าง ช่วงนี้ฝนก็ตกด้วยนะดิสตามีจูบัวตัวเยอะนู้นนี่ก็ที่แต่ตัวอุ่นเนี่ยก็พึ่ง
นี่ ตาหูว่าโคโค
อ๋อ ตาลุงแกบอกว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ ตาลุงแกบอกว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ผมไม่ได้มาเนี่ยดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยตาลุงแกบอกว่ามันมีคนปล่อยของมาหาแกด้วยนะครับ มีคนปล่อยของมาหาแกด้วยแต่แกบอกแกรู้นะ แกก็เลยกันก่อน และแกกลางคืนแกก็อยู่คนเดียวด้วยนะไม่ไอตรงเนี้ยผมบอกเลยว่า ไม่มีบ้านใครสักหลังเลยนะมีแค่ ตาลุงอยู่คนเดียวนอกจากว่ากลางวันนี่คือจะมีคนมาเที่ยวหาเนี้ยเนี่ยมีเด็กๆอันนี้น่าจะเป็น ญาติญาติตาลุงเขาหรือเปล่าที่มาจากพม่านะครับ เบื่อว่าปัญญาปลาที่รถอภโคเดียที
ปลา วันยปลาหรือว่า แต่ว่านักแก
อืม
ที่จะโยกเลย
อืม ผมถามว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตาลุงเขา ยังมีการมารบกวนจากดวงวิญญาณอื่นๆหรือเปล่าเขาบอกมีประจำนะ มีประจำนะเขาบอกกลางคืน แต่เขาก็รู้ ตาลุงก็เลยไม่กลัวนะผมก็เลยคลิปนี้ก็ ด้วยความที่ เราอ่ะมาหาตาลุงเขาบ่อยนะเมื่อก่อนแล้วก็มาถ่ายเขาบ่อยนะด้วยความที่ สงสัยแล้วก็เป็นห่วง ผมก็เลยแบบรีบบึ่งมาเลยนะครับ ไอ้ไอ้ป้ากับลุงคนนั้นเขา เขาพูดอะไรตาลุงไม่อยู่แล้วคืออะไรอ๋อ ดออาคาเวเอิร์ในเรือคือบ้าว่าบ่บ่ะพึ่ง
โอ้โอ้แล้วกูเราว่าบ่นี่吧
นี่บ้าหมอ
เออ
อืม ผมก็ถามเขาว่าแล้วลุงกับป้า ที่ไปเจอลุงในป่าวันนั้นอ่ะมันคืออะไรที่เขาบอกว่าลุงไม่อยู่แล้วลุงเขาบอกว่าไปเจอลุงกำลังหาหน่อไม้มากินสามสี่หน่อ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านแสดงว่าไอ้ป้ากับลุงคนนั้นเนี่ย เขาปั่นประสาทผมเล่นนะฮะ เนี่ยลุงก็ยังอยู่กับผมต่อหน้าต่อตานะพี่ๆนะ สมอกับมอมอเพิ่ง
โอ้
ไม่รู้ว่าลูกหลานใครนะพี่นะหน้าตาน่ารักเลยนะฮะแสดงลุงอ๋อเขาหาหมากไปกิน คือไม่ใช่ว่าไม่อยากมาหาตาลุงนะคือแบบว่าบางทีเนี่ยเราถ่ายคลิปลุงบ่อยเกินไปเนี่ยคือแบบพี่ๆอาจจะดูแล้วเบื่อนะฮะ แต่ว่าตาลุงแกเนี่ย มีเคล็ดลับนะปัจจุบันเนี่ยเออเนนี่อุชาอะไรคือโอชิบเลยเลยหมอ
过去
แปดสิบกว่าแล้วนะฮะ ยังแข็งแรงป๊อกไม่เคยหาหมอเลยนะ ตาลุงแกอายุแปดสิบ แล้วไม่เคยหาหมอเลยนะฮะมาใช้หินยนต์เรียนนอกขอบหมอ
嗯嗯
ไม่เคยนะ คนเราเนี่ยอายุแปดสิบแล้วไม่ ไม่ป่วยไม่เจ็บเลยเนี่ยคือแบบอือหือ การกินกันอยู่เนี่ยมันมันสำคัญนะแล้วก็การพักผ่อนนะ ไอ้ช่วงคลิปเดี๋ยวหมอเพิ่งหมอ
嗯
ยังแข็งแรงป๊อกเลยนะ มันก็เลยเล็บแบบโคตรอ่ะ ก็คลิปนี้ก็สำหรับตัวผมเองไม่มีอะไรมากนะพี่ๆนะ ตัวผมเองอะไม่มีอะไรมากดอเออโซลาร์เซลล์ก็เลือกกันหมอนับเบิกก็ผม
พลัง
โซลาร์เซลล์มูก็เบิกบน
ฮากวี
อ๋อฮะกู
ไม่
อืม
มูละตินเอออากตัวเตเฮนอติเก
แค่ไรบ้าหมอ
เออ
แต่ลุงแกบอกว่าโซลาร์เซลล์เสียแล้วนะ
ลูละก็เป็นเลยโอ้เด้
แต่ลุงแกบอกว่าโซลาร์เซลล์เสียหมดเลยนะ อืมแต่ลุงแกปลูกสมุนไพรไว้เยอะนะ เยอะพอสมควรเลยนะ ไม่รู้ว่าลูกหลานกันนะพี่ๆนะ หน้าตาน่ารักมากเลยนะฮะคือ น่ารักชนิดที่แบบว่า ผมเองก็ตกใจนะเดินมา มาเจอเอ้ยลูกหลานแกวะเนี่ย ทำไมเขามาอยู่ที่นี่อ๋อแสดงว่าน่าจะเป็นญาติญาติลุงหรือเปล่าแล้วก็มี ผมเห็นเมื่อกี้มีแม่เขาด้วยแต่แม่เขาอยู่ข้างหลังนู่นนะฮะ แม่เขาเหมือนไม่ ไม่กล้าออกมาแสดงว่าเขารู้ว่าผมจะต้องมาที่นี่ แต่ลุงแกน่าจะบอกแกก็เลยไม่อยากออกกล้องหรือเปล่านะครับเขาเลยปล่อยให้ลูกเขาอยู่ตรงนี้ แล้วที่นี่คือเดี๋ยวนี้อุดมสมบูรณ์มากปลาเริ่มเยอะนะ เดี๋ยวไม่ดูปลา อืมเดี๋ยวนี้เริ่มมีปลาเนี่ยเยอะขึ้นเยอะเยอะเยอะขึ้น เคยมาปล่อยปลานิลตรงเนี้ยไม่รอดสักตัวนะพี่นะมันตายนะ อืม มีน้องเป็ดด้วยนะ ดูหน้าตาน้องมันน่ารักมากเลยนะ อืมดูดูดู ไม่รู้ว่าลูกเต้าเหล่าใครนะวันนี้ไม่ได้ซื้อขนมมาเลยอ่ะ ปกติผมไปไหนมาไหนเนี่ยจะติด ขนมไว้ในกระเป๋าตลอดเลยนะครับ ไปไหนมาไหนจะต้องฝากแต่วันนี้รีบไงพี่ๆนะ เดี๋ยวครับด้วยการที่ผมเนี่ยรีบแล้วก็ มาดูตาลุงด้วยว่าไอ้ป้าคนนั้นเขาพูดว่า ตาลุงเขาไม่อยู่แล้วคืออะไรวะผมก็งง งงนะคือ ไม่อยู่คืออะไรอ่ะ เขาพูดแบบคลุมเครือนะ คือผมเองก็ ก็ยังไม่ได้หายเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ๆนะก็ยังเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังมีอาการมึนมึนมึนงงงอยู่นะพี่ๆนะ แต่ก็เออด้วยความเป็นห่วงเอาพื้นโคตรท้อเลยหมอ ได้คราวนี้จะได้นี่เนี่ยลูกอ่ะ
แม่ โล
จะเจียวเยอะวะ
แม่
ดาลุงแกเนี่ยค่อนข้างที่ผมจะยาวเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว ว่างๆเนี่ย ผมจะมาตัดให้แกนะ จะได้ให้เนี่ยรู้เยอะหมอ
แม่
เดี๋ยวผมจะมาตัดให้ตาลุงแกแบบดีๆเลยนะเดี๋ยว มีเจเดอเดี๋ยวตอนนี้คิดนี่เนี่ยได้ยังไงเนี่ยก็ให้แต่นะครัวเพื่อว่า
แม่
ผมบอกว่าอีกประมาณทักวันสองวัน ผมรอดูอาการผมมันถ้าฝนไม่ตกหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาตัดให้ลุงเขา นี่นะพี่นะลุง ผมก็พูดได้วนๆซ้ำๆว่า ผมก็ดีใจนะที่ยัง ได้มาหาตาลุงแล้วก็ถึงจะไม่ได้ค่อยมาหาบ่อย เพราะว่าผมเองก็ช่วงนี้ก็แย่นะ แต่ก็ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกผมได้ตลอดนะครับตาลุงเนี่ย ผมพร้อมที่แบบ ต่อให้เรามีไม่เยอะเราก็พออะไรที่เราช่วยได้ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็ ผมก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือตลอดเลยนะครับเพราะว่าตาลุงแกก็แปดสิบกว่าแล้วนะไม่เคยหาหมอเลยนะตาลุงบอก แล้วตาลุงเคยบอกเคล็ดลับอายุ ร้อยปีไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าพี่พี เอฟ ซี จำได้หรือเปล่า เดินทางมาก็ถามว่าไกลไหมก็มันก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ก็ดีใจนะ ที่มาแล้วเออยังเจอตาลุงยังยิ้มทักทายกันที่ยิ้มหัวเราะดังๆนี่ตาลุงแกบอกตาลุงแกดีใจนะครับ เดี๋ยวนี้ตาลุงแกไม่มีอะไรเลยนะ ปกติปกติทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้แบบ มีวิชงวิชาอะไรไม่มีแล้วนะตาลุง ดีขึ้นทุกอย่าง คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะเดี๋ยวว่างๆผมอาจจะไป หาคนป่าก็ได้นึกถึง พอเวลามาหาตาลุงตาลุงแกไม่ใส่เสื้อทีไรนึกถึงคนป่าสองคนนั้นเลยนะ ที่นัดกับเขาไว้ว่า จะไปทำกับข้าวให้เขากินนะแต่ก็ ไม่ได้ไปเลยพี่ๆมันมีเหตุผลบางอย่างนะที่เราไม่ได้ไปเนี่ย เราไม่สบายเราไปไม่ได้ตั้งแต่วันที่ ผมไปป่าไปกับน้องหลงนี่แหละคือน้องหลงเอาแก้วคนเหล็กกลับมาเนี่ยตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่สบายเลย มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะความเชื่อนะหรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะ เป็นที่เราโดนฝนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคภัยมันมากับฝนนะพี่ๆ ก็ ผมก็ดูข่าวอยู่ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องชาวไทยแล้วนะทางเพชรบูรณ์ไม่ว่าจังหวัดอะไรก็เถอะนะพี่นะ ที่ยังเจออุทกภัยน้ำท่วมอยู่นะฮะ เอานะพี่นะวันนี้ก็ ดีใจมากๆเลยนะที่มาแล้วก็ ยังเห็นตาลุงเขานะ ยังเห็นตาลุงสบายดียังแข็งแรงแล้วก็ ที่สำคัญยังไม่เจอ มาเจอเด็กปริศนาคนหนึ่งนะไม่รู้แม่เขาอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขามาฝากไว้อยากเป็นเป็นหลานลุงหรือเปล่าเป็นญาติญาตินะ ได้รับสายนะพูดด้วยหมอ
แม่
อืมใช่แต่ลุงแกบอกว่าเป็นญาติญาติเขา มาทางฝั่งพม่านะ แต่แม่เขาไม่กล้าออกกล้องครับ วิบุหลาเพิ่ง
แม่
อ๋อ
จะ
รุ่นนี้น่ะสุกหมอได้ตัวเนี่ย
แม่
อืม เนี่ยจะสุกดุมแลเดี๋ยวก็จะปุยนี่นะ
เออสุกแต่น้ำนี่ละบ่าแต่พอจะ สุกนะแกแต่สุกแต่สาวนี่ละอย่าง
สาวว่าซื้อบ้ามาแค่แค่เหรอเพื่อ
มันมันมาก็แก่
แต่ตัวนี้ในที่มันสุกในช่วงพวกนี้ทอดปุ๊บเนี่ยมึง
สาวนี่ อืม
แสดงน้องคนนี้แกน่าจะฟังภาษากะเหรี่ยงรู้เรื่องเดี๋ยวเราจะเข้าไปทักทาย เย่บ่เออให้ดูป่าวว่าพายเยอะเฮ้ป่ะกดดูได้เด้อป่ะเลยเยอะ มีเยอะล่ะ ฮะ มันมีเยอะล่ะ
อืม
มีเยอะล่ะ เดี๋ยวผมจะให้ตังค์น้องยี่สิบนะ กินขนม นี่ก็ปฏิอืม นี่
Really?
วีเลยบ้านเนาะ เขาก็รับตังค์นะเขา เออร้องเฉยเลย ร้องเฉยเลยนะพี่ๆนะ อ๋อแม่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยอ๋อ อ๋อร้องหาแม่ เขา เขาเขาร้องหาแม่เขานะครับ ตกใจหมดเลย ก็นึกว่า อ๋อ เขาได้ยินเสียงแม่เขาเขาก็เลยร้องอาจจะอาจารย์นาหูเนื้อก็เหลืออาจจะห่อเนี่ย
อืม
เขาน่าจะร้องแล้วก็หิวนมด้วยนะเดี๋ยวต้องหลบกล้องละ เพราะเขาให้ลูกเขากินนมโอเคนะพี่ๆนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะปิดเท่านี้แหละเพราะว่า เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเป็นการรบกวนแต่ลุงเขาน่าญาติเขามาหานะพี่ๆเดี๋ยวยังไงผมจะเดินทาง กลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวว่างๆผมจะมาหาตาลุงเขาอีกนะครับ อยู่ชั่วโมงอาจจะหอมหมดแล้วจะเศร้าหนึ่งหมอ อืมเขาเขาพูดอันนี้รู้เรื่องนะ เขาพูดภาษากะเหรี่ยงได้ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะปิดคลิปวันนี้แหละเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปหาคนป่านะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้ว